มาแล้วครับเช้านี้ฝนลงปรอยๆครับ นี่ครับ เห็นสายฝนไหมครับลงเปาะแปะเปาะแปะแต่เช้าเลยครับ นี่ครับแดดเริ่มฟ้าเริ่มสางครับนี่ครับที่บางกอก นี่ครับ ฟ้าเริ่มสางแล้วครับ ตี 5กว่าแล้วครับฝนลงปรอยๆครับ มาเดินดูบรรยากาศฝนลงปอแปะปอแปะครับนี่ ครับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่28นะครับ28มิถุนายนนะครับ นี่ครับ เช้านี้ฝนลงปอแปะปอแปะนะครับ เข้ามาในสวนฟังเสียงนกเสียงกระรอกนะครับ นี่ บรรยากาศดีนะครับเย็นสบายนะครับฝนลงปล่อยๆ เดี๋ยวมาดูครับเผื่อ งูเงี้ยวเขี้ยวขอขึ้นมาอีกครับ พอลงฝนลงไปปล่อยเงี้ยบรรยากาศมันชวนให้มี นะครับ อึ่งอ่างคางคกออกหากินครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอว่าอาจจะออกหากินอีกครับ นี่ครับ ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่28มิถุนายนนะครับ ขอให้คนไทยนั้นจงมีสติในการ เสพข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศและข่าวต่างประเทศอะไรก็ เราจงเชื่อมั่นใน คนไทยด้วยกันครับ อย่าไปฟัง คนประเทศอื่นมาปั่นให้คนเรา คนไทยด้วยกันต้องมาทะเลาะกันนะครับ จงเชื่อมั่นในคนไทยด้วยกันครับ นี่ครับ เป็นต้นที่สวยงามจริงๆครับเนี่ย คนไทยต้องรักสงบนะครับ เพื่อให้บ้านเมือง เจริญและพัฒนาต่อไปนะครับ ไทยนี่รักสงบครับแต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับ แต่ก็ขอให้เชื่อมั่นใน ความเป็นคนไทยด้วยกันครับ เราอย่าไปฟัง คนชาติอื่นมาปั่นให้เราต้องมา ใครจะมาเสี่ยมจะมาสอนอะไรเรา ต้องมีความ เชื่อมั่นใน ความเป็นไทยด้วยกันนะครับ ไม่ว่าใครจะมาปั่นอะไรมาพูดอะไรแล้วก็ ฟังหูไว้หูครับ นี่ครับเช้านี้ก็ ฝนลงไปปล่อยนะครับ เต่าน้อยก็โผล่มา เต่าน้อยโผล่มามุดไปแล้วครับ นี่ครับ ท้องฟ้าครึ้มๆมีฝนลงปอแปะปอแปะ บรรยากาศ สบายดีนะครับ เดินดูเผื่องูมีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรนะครับ นี่ครับ ฝนลงไปปล่อยนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับขอให้ขับขี่รถด้วยความ ปลอดภัยทุกคนนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ